7 อันดับพระเหรียญหลวงพ่อกวยที่มีความนิยมมาตรฐานสากลมีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่บ้าง พุทธคุณเป็นแบบไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่อันดับที่ 7 นะครับ เหรียญเดิมบางหลวงพ่อกวยออกปี 15 ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ในใบบันทึกของวัดเดิมบางได้จารึกไว้ว่าหลวงพ่อเสกให้นานถึง 2 พรรษา พุทธคุณเน้นไปทางเมตตามหานิยม ครอบคลุมด้วยยันนะโมพุทธายะ เป็นยันหลักของหลวงพ่อกวย ราคาเช่าหาปัจจุบันอยู่ที่หลักหมื่นแล้วแต่สภาพ อันดับที่ 6 เหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อกวย ปี 2518 นะครับปลุกเสกพิธีเสาห้า ด้านหลังจะจารึกไว้ด้วยภาษาไทยว่าอายุวรรณะสุขะพละ เพราะฉะนั้นพุทธคุณตรงตัวเน้นไปทางการให้พร อยู่เย็นเป็นสุข ราคาเช่าหาปัจจุบันอยู่ที่หลักหลายๆหมื่นบาท แล้วแต่สภาพ อันดับที่ 5 เหรียญพุ่มข้าวบิน หรือเหรียญแจกแม่ครัวที่เราได้ยินในปี 2521 ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญในชุดเหรียญรุ่น 3 พิธีปิดทองฝังลูกนิมิต พุทธคุณไปทางเมตตาค้าขาย เหรียญรุ่นนี้ราคาเช่าหาปัจจุบันอยู่ที่หลักหมื่นบาทแล้วแต่สภาพนะครับ อันดับที่ 4 เหรียญหลังยันไตรสรณคมปี 2521 ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่พบเจอบ่อยๆ และคุ้นตามากๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้พุทธคุณไปทางแคล้วคลาดปลอดภัย ผมพูดได้เต็มปาก เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์ตรงจากผมเอง เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักหมื่นหลายๆหมื่นแล้วแต่สภาพนะครับ อันดับที่ 3 เหรียญหลังหนุมานหลวงพ่อกวยปี 2521 เป็นหนึ่งเหรียญยอดนิยมและโดดเด่นด้วยหนุมานยกพลรบที่อยู่ด้านหลัง ในช่วงนั้นหลวงพ่อทำให้กับทหารเพื่อไปออกรบนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธคุณตรงตัวชัดเจนเรื่องการต่อสู้การแข่งขัน การมีชัยชนะ ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักแสนบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยนะครับ อันดับที่ 2 เหรียญรุ่นนี้หลายคนอาจจะพบเจอได้น้อยและไม่ค่อยได้เห็น นั่นคือเหรียญนโมตบอด เพราะด้วยจำนวนการสร้างเพียง 2,000 เหรียญสำหรับเหรียญรุ่นนี้โดดเด่นเป็นที่สุดเรื่องความอยู่ยงคงกระพันความเหนียวความคง แคล้วคลาด ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนแล้วแต่สภาพครับ อันดับที่ 1 หนีไม่พ้นเรื่องความครบองค์ประกอบ นั่นคือเหรียญรุ่น 1 ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า เหรียญรุ่น 1 หรือเหรียญฝาบาทในปี 2504 เหรียญรุ่นนี้ถือว่าครบเครื่องเรื่องพุทธคุณ และที่สุดของเหรียญหลวงพ่อกวย ด้วยยันมงกุฎพระพุทธเจ้าที่อยู่ด้านหลัง ปัจจุบันพบเจอน้อยมากๆ และยิ่งเป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์แทบไม่มีเห็นเลยนะครับ ราคาเช่าหาเนี่ยอยู่ที่หลักแสนหลาย ๆ แสนจนถึงหลักล้าน แล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวย ท่านใดมีเหรียญหลวงพ่อกวยแบบนี้นะครับนบยินดีรับเช่าไปหาได้ถึงที่นะครับ หรือง่ายๆ เพียงท่านถ่ายรูปส่งมาหาผม พูดคุยราคากัน พระเครื่องเราเช่าหากันแล้วแต่สภาพสวยมีราคาสูง ไม่สวยมีราคาที่รองลงมานะครับ ซื้อขายกันด้วยความซื่อตรง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ